บทที่507ปล้นเมืองเทียนไห ดังนั้นผู้นำที่ควบคุมวิศวกรวิญญาณกลุ่มนี้จึงปฏิเสธคำขอของเจ้าเมืองเทียนไห่อย่างเข้มงวด แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงผู้นำของกลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณที่ไม่สามารถบรรลุมาตรฐานของกลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณได้ แต่เขาก็มีพลังอย่างมากต่อหน้าเจ้าเมืองแห่งเมืองเทียนไห่ซึ่งดำรงตำแหน่ง ในอาณาจักรสุริยันจันทราผู้คนที่มีอันดับสูงสุดคือปรมาจารย์วิญญาณเช่นเดียวกับพวกเขา พวกเขากำลังระมัดระวังแต่พวกเขาเตรียมพร้อมจริงหรือ ฮัวอีเฮายืนอยู่ริมทะเลห่างจากเมืองเทียนไห่ไม่ถึง5 กิโลเมตรเมื่อมองดูทิศทางของท่าเรือ ของเมืองเทียนไห่จากระยะไกลเขาก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมช่างเป็นท่าเรือที่เป็นธรรมชาติจริงๆแม้ว่าดินแดนที่เมืองเทียนไห่ตั้งอยู่จะสูงมาก แต่ภูมิประเทศโดยรอบก็อ่อนโยนลง หากคุณสร้างท่าเรือใกล้ทะเลคุณสามารถเริ่มต้นจากมองเห็นท่าเรือขนาดใหญ่ทั้งสองด้าน ของเมืองเทียนไห่ได้อย่างง่ายดายมันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆทั้งอูถงกลอกตามาที่เขาแล้วพูดว่าคุณแค่แกล้งทำเป็นมีความเห็นอกเห็นใจเหมือนแมวที่ร้องให้เหมือนหนู ถ้าคุณยกย่องประเทศนี้เป็นท่าเรือที่ดี คุณจะไม่โจมตีมันเหรอ ฮัวอีเฮาไม่ได้คิดจริงจังเลยและกล่าวว่าการยกย่องก็เรื่องหนึ่ง แต่การทำลายล้างก็เป็นอีกเรื่อง ใครบอกผู้มีอำนาจในประเทศนี้ให้นำสงครามมาสู่ประเทศเราถ้าไม่แล้วเราจะไปยุ่งทำไมที่นี่เหรอเป็นคนเลวที่นี่ ทั้งอูถงกล่าวว่าเมืองเทียนไห่ระมัดระวังและเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่แล้ว และอุปกรณ์ก็ดีกว่าเมืองตงหยางฉันเกรงว่าครั้งนี้จะไม่ง่าย ฮัวอีเฮายิ้มและกล่าวว่าไม่มีอะไรในโลกที่ยากยกเว้นสำหรับผู้ที่เต็มใจ การป้องกันของเมืองเทียนไห่ในปัจจุบันดีกว่าเมืองตงหยางอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามข้อบกพร่องของมันก็ชัดเจนเช่นกันตำแหน่งนำทางวิญญาณไม่ได้อยู่ภายในเมือง หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าการป้องกันร่วมกันของพวกเขาไม่สามารถปกป้องเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพูดเช่นนี้ฮัวอีเฮาก็จับมือถังอูถงและหายตัวไปในอากาศอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ค่ำคืนผ่านไปอย่างเงียบๆและสำหรับผู้พิทักษ์ประตูเมืองเทียนไห่ในที่สุดพวกเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมืองเทียนไห่เป็นเมืองการค้าที่พัฒนาแล้วและเป็นเมืองท่าทางทหารที่สำคัญ คุณภาพของกองทัพที่นี่ยังคงสูงมาก แต่ภาคใต้มีความเจริญรุ่งเรืองและสะดวกสบาย การปฏิบัติต่อทหารในวันธรรมดาก็ค่อนข้างดีเช่นกันและไม่ค่อยมีเวลาที่พวกเขาเหนื่อยเป็นพิเศษ นับตั้งแต่ศัตรูลึกลับปรากฏตัวขึ้นเมื่อไม่นานมานี้และโจมตี และปล้นสะดม 12 เมืองอย่างต่อเนื่องบรรยากาศในเมืองเทียนไห่เริ่มตึงเครียดทันที เมืองเทียนไห่เป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดบนชายฝั่งทางใต้ของอาณาจักรสุริยันจันทรา โดยมีท่าเรือเรือรบและทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าทั้ง 12 เมืองนั้นจะร่ำรวยแต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขากับเมืองเทียนไห่ ดังนั้นจึงมีคำสั่งที่เข้มงวดจากหมิงตูว่าต้องปกป้องเมืองเทียนไห่หากมีสิ่งใดถูกค้นพบเขาจะถูกเรียกตัวทันที และเมืองเทียนไห่ได้กลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีแนวโน้มจะถูกโจมตีมากที่สุดบนชายฝั่งทางใต้ ด้วยเหตุนี้กองทัพป้องกันเมืองจึงต้องระมัดระวังเช่นกันเวลาลาดตระเวนรายวันเพิ่มขึ้น และการค้นหาพ่อค้าและพลเรือนก็เข้มงวดมากขึ้นก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในเมือง พวกเขาจะต้องผ่านการสแกนระยะใกล้2 ครั้งด้วยเครื่องนำทางวิญญาณในการตรวจจับพลังวิญญาณ และเครื่องนำทางวิญญาณในการตรวจจับจิต เมื่อพบว่าไม่ทราบตัวตนของปรมาจารย์วิญญาณจึงจำเป็นต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม หลังจากวันที่วุ่นวายเมื่อพระอาทิตย์ตกดินทางทิศตะวันตก ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ตกดินและวันที่วุ่นวายและตึงเครียดก็มาถึงจุดสิ้นสุด ประตูเมืองอันหนักอึ้งปิดอย่างช้าๆซึ่งหมายความว่าผู้พิทักษ์ประตูเมืองเทียนไห่ก็สามารถพักผ่อนได้ในที่สุด ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงและบนที่ราบ10 ไมล์นอกเมืองเทียนไห่แสงเริ่มแสดงการบิดเบือนเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนดังกล่าว เมื่อมองลงไปด้วยการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงสูง สำหรับการนำทางวิญญาณการตรวจจับคลื่น ซึ่งสามารถตรวจจับได้ที่ระดับความสูงต่ำเท่านั้นมันจะเปิดใช้งานหลังจากที่การตรวจจับวิญญาณ ในระดับสูงตรวจพบแล้วเท่านั้น สัญญาณของการเปิดใช้งานโดยธรรมชาติแล้วจะไม่เกิดขึ้น ภายใต้แสงที่บิดเบี้ยวร่างต่างๆก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆประตูมืดทั้ง9บานก็ถูกเปิดออกในเวลาเดียวกัน ฮัวอีเฮายืนอยู่หน้าประตูทั้ง9นี้และแสงที่บิดเบี้ยวคือสนามรบกวนทางจิตของเขา ในเวลานี้พลังของโดเมนนี้ครอบคลุมพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะครอบคลุมประตูทั้ง9ที่เป็นตัวแทนของเวทมนต์อันเดชและภัยพิบัติทางธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่ฮัวอีเฮาไม่สามารถทำได้ในอดีตประการแรกความรุนแรงของการรบกวนทางจิตของเขาไม่สูงนัก เมื่อใช้เวทมนต์อันเดชในขณะที่ใช้ขอบเขตมันเล็กกว่าตอนนี้มาก หลังจากที่เขารวมตัวกับเจ้าหญิงเงือกลิยาพลังจิตของเขาก็เปลี่ยนไปในเชิงคุณภาพอีกครั้ง ตอนนี้สนามการแทรกแซงทางจิตของเขาเป็นรูปเป็นร่างอย่างแท้จริงและกลายเป็นพลังสนามที่ทรงพลัง 1,000 ตารางเมตรไม่ใช่ขีดจำกัดของสิ่งที่เขาสามารถทำได้ ภายใต้ความสามารถในการรบกวนอันทรงพลังของเขตแดนเขาเทียบเท่ากับการทำให้ทุกสิ่งในช่วงนี้มองไม่เห็น แม้ว่ายังคงมีร่องรอยบางประการในด้านการรบกวนทางจิต และไม่ได้มีรายละเอียดเท่ากับผลกระทบของทักษะวิญญาณจำลองแต่ขอบเขตของขอบเขตของการรบกวนทางจิตนั้น ไม่สามารถเทียบเคียงได้กับขอบเขตของทักษะวิญญาณจำลอง สมาชิกติดอาวุธหนัก200 คนของกลุ่มที่ปรึกษาจิตวิญญาณนิกายถัง เดินออกจากประตูแห่งความตายอย่างเงียบๆภายใต้อิทธิพลของสนามรบกวนทางจิต ไม่มีใครส่งเสียงใดๆหลังจากที่พวกเขาปรากฏตัว พวกเขาก็เข้าแถวภายใต้การนำทางร่วมกันของการตรวจจับทางจิตของหัวอีห้าวและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หัวอีห้าวมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากของเขา ในเวลานี้เจ็ดสัตว์ประหลาดอื่นๆได้เดินออกจากประตูแห่งความตายแล้วเช่นเดียวกับกลุ่มชายที่แข็งแกร่งจากนิกายถัง พี่ชายคนที่สองหัวอีห้าวพยักหน้าให้เหอชัยโถ เหอชัยโถยิ้มและเห็นเขาโบกมือทันใดนั้นก็มีเสียงดังกึกก้องดังขึ้นและมีปืนใหญ่หนักสองกระบอกปรากฏบนไหล่ของเขา ปืนใหญ่หนักถูกยกขึ้นสูงหันหน้าไปทางท้องฟ้า แสงสีทองจางๆก็ส่องเข้าไปในดวงตาของหัวอีห้าว ปัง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 ท่ามกลางเสียงอู้อี้เบาๆกระสุนสีดำสนิทถูกยิงอย่างเงียบๆในคืนที่มืดมิด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะระบุกระสุนเหล่านี้แม้แต่ผู้นำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงก็ทำไม่ได้ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีดอกไม้ไฟอันตรการตาเบ่งบานบนท้องฟ้าและดวงตาของเมืองเทียนไห่บนท้องฟ้าก็แตกสลาย เป้ยเป้ยโบกมือแล้วตะโกนไปกันเถอะ สมาชิก200คนของกลุ่มวิศวกรจิตวิญญาณนิกายถังลอยขึ้นไปในอากาศในเวลาเดียวกัน เปิดวิญญาณนำทางที่บินไปด้านหลังของพวกเขาเร่งความเร็วด้วยพละกำลังทั้งหมดของพวกเขา และบินไปยังเมืองเทียนไห่ หากไม่มีสายตาบนท้องฟ้าคอยเฝ้าดูพวกเขาไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามาจากไหน สำหรับการนำทางวิญญาณตรวจจับระดับสูงเหล่านั้นที่ระเบิดและทำให้เกิดสัญญาณเตือนแล้วไงล่ะ ตำแหน่งนำทางวิญญาณของเมืองเทียนไห่อยู่ที่ปลายอีกด้านของเมือง ไม่กี่นาทีต่อมากลุ่มผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตวิญญาณของนิกายถังก็ปรากฏตัวขึ้นนอกเมืองเทียนไห่ โดยไม่หยุดเลยพวกเขาก็โจมตีไปที่กำแพงกว้างด้านหลังเมืองเทียนไห่ทันทีพูดให้ถูกคือวางระเบิดตามอำเภอใจ ปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระเบิดแรงสูงระดับ5มีพลังมากพอที่จะระเบิดหลุมขนาดใหญ่ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า10เมตรและลึก3เมตรในกำแพงเมืองด้านหลังอันหนักหน่วง ปืนใหญ่วิญญาณระเบิดแรงสูง200ระดับ5อยู่ที่ไหน สองรอบทิ้งระเบิดเพียงสองรอบกำแพงด้านเหนือของเมืองเทียนไห่กลายเป็นซากปรักหักพัง เข้าไปในเมืองเป้ยเป้ยออกคำสั่งและวิศวกรวิญญาณนิกายทั้ง200คนก็รีบเข้าไปในเมืองทันที และมุ่งหน้าตรงไปที่โกดังภายใต้การนำทางของการตรวจจับทางจิตของหัวอีห้าว ในขณะที่หัวอีห้าวเป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณ เขาก็มักจะกำหนดเป้าหมายไปที่ตำแหน่งที่ปรึกษาด้านวิญญาณนอกเมืองอย่างมั่นคงเสมอ มีเสียงดังมากที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ยินมันที่นั่น อย่างไรก็ตามหากไม่มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูงบนท้องฟ้าแล้วตำแหน่งนำทางวิญญาณล่ะ เขาเป็นเพียงคนตาบอดเรียกได้ว่ายังกล้าโจมตีเมืองโดยตรงเพื่อจัดการกับตัวเองอีกหรือนั่นเป็นไปไม่ได้เลย กองกำลังนำวิญญาณไม่สามารถปกป้องเมืองได้ ดังนั้นให้พวกเขาปกป้องท่าเรือ เจ้าแห่งเมืองเทียนไห่เพิ่งผล็อยหลับไปเมื่อเขาถูกปลุกด้วยเสียงคำรามที่ทำให้หูหนวก เมื่อถึงเวลาที่เขาแต่งตัวข้อมูลทางทหารก็ถูกส่งออกไป ประตูเมืองทางเหนือพังลงและศัตรูก็ปรากฏตัวขึ้นมีวิศวกรวิญญาณอย่างน้อย200คนที่รีบเข้าไปในเมืองแล้ว และกำลังมุ่งหน้าตรงไปที่โกดังอุปกรณ์วิญญาณการตรวจจับในระดับสูงทั้งหมดสูญเสียการติดต่อ เมื่อพิจารณาจากการระเบิดในอากาศพวกมันควรจะถูกทำลายไปแล้ว อาณาจักรสุริยันจันทราทำงานอย่างหนักเพื่อปกปิดการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูง น่าเสียดายที่เมื่อเผชิญกับการตรวจจับวิญญาณชั่วร้ายของฮัวอีเฮาการปกปิดทั้งหมดนี้ก็ไร้ผล ขอความช่วยเหลือจากกลุ่มวิศวกรวิญญาณเร็วเข้าสิ่งที่เจ้าเมืองทำได้ตอนนี้คือตะโกน ผู้ส่งสารไปอย่างรวดเร็วเจ้าเมืองนั่งลงบนเตียงดวงตาของเขาหายไปเล็กน้อยแล้ว ทำไมล่ะเหตุใดศัตรูจึงปรากฏตัวต่อหน้าเราโดยไม่มีร่องรอยใดๆ เลย วิญญาณนำทางการตรวจจับระดับสูงใช้ทำอะไรไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลย เมือง12เมืองถูกทำลายทีละแห่งและทุกครั้งไม่มีข่าวล่วงหน้าศัตรูเหล่านี้น่ากลัวเกินไป เขาคร่ำครวญอย่างเจ็บปวดโดยรู้ดีว่าการทำลายเมืองมีความหมายต่อเขาอย่างไร สถานการณ์ที่เขากลัวที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้นในที่สุด หากวิศวกรวิญญาณเต็มใจที่จะย้ายค่ายนำทางวิญญาณเข้ามาในเมือง สถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรอย่างไรก็ตามมันสายเกินไปที่จะพูดอะไรในตอนนี้ หัวหน้าเมืองเป็นบุคคลที่มีไหวพริบเขารู้ดีว่าหากไม่มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณในการตรวจจับระดับความสูง จะไม่สามารถทำอะไรได้ในตำแหน่งนำทางวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้เลยที่วิศวกรวิญญาณระดับ3จะออกจากตำแหน่งนำทางวิญญาณและเข้าไปในเมืองเพื่อช่วยเหลือพวกเขา และตราบใดที่พวกเขายึดมั่นในตำแหน่งนำทางวิญญาณ ผู้ที่อยู่ระดับสูงจะไม่ตำหนิพวกเขาจริงๆแม้ว่าคุณจะอยากตำหนิแต่คุณก็จะโทษตัวเองเท่านั้น รอยยิ้มเศร้าปรากฏบนใบหน้าของเขาเมืองเทียนไห่แตกสลาย ใช่ทั้งหมดนี้อยู่ในการคำนวณของฮัวอีเฮาแล้วสิ่งที่เขาต้องการทำคือสายฟ้าแลบ ถอยกลับด้วยการนัดหยุดงานเพียงครั้งเดียวและอย่าหยุดและจุดประสงค์ของเขาคือการปล้นเท่านั้น คงจะดีมากถ้าสามารถทำลายค่ายนำทางวิญญาณนอกเมืองได้ เขาหวังว่าปรมาจารย์วิญญาณในค่ายนำทางวิญญาณจะมาช่วยเหลือเขา ไม่ว่าเครื่องมือนำทางวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราจะยอดเยี่ยมเพียงใด เมื่อคนที่ใช้เครื่องมือนำทางวิญญาณเหล่านี้เป็นเพียงวิศวกรวิญญาณระดับ3เท่านั้นทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์ จำนวนเดียวกันอันหนึ่งอยู่ที่ระดับ3อีกอันอยู่ที่ระดับ6และพวกเขาก็ยังคงเป็นจักรพรรดิวิญญาณที่แท้จริง การชนกันแบบตัวต่อตัวสามารถจินตนาการถึงผลลัพธ์ได้ ดังนั้นฮัวอีเฮาจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา จะแยกตัวออกจากเปลือกเต่าและรีบเข้าไปในเมืองเพื่อต่อสู้กับเขา หากพวกเขากล้ามา ฉันกลัวว่าหากพวกเขาและคนอื่นโจมตีเป็นกลุ่ม ปรมาจารย์วิญญาณ200คนจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเป็นผลให้แม้แต่ท่าเรือด้านนอกก็ถูกทำลาย เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ที่ปรึกษาด้านจินตินติยานของอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ได้ปรากฏตัวในสนามรบของเมืองเทียนไห่ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาฉลาดหรือโลภตลอดชีวิตมันเป็นเพียงเรื่องของการเปิดรูปแบบการป้องกันที่เชื่อมโยงกันในระดับสูงสุด เมืองเทียนไห่เป็นเมืองใหญ่จริงๆและการปล้นสะดมที่นี่ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้น เมื่อที่ปรึกษาจิตวิญญาณนิกายทั้ง200คนที่เป็นเหมือนราชาแห่งราตรีอันมืดมิด ถอนตัวออกไปอย่างเงียบๆเมืองเทียนไห่ก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายแล้ว ก่อนที่จะมาฮัวอีเฮาไม่รู้ว่ามีแร่ใต้น้ำอยู่ในทะเลใกล้เมืองเทียนไห่ซึ่งผลิตโลหะหายากที่เรียกว่าเงินก้นทะเล โลหะหายากนี้ไม่ได้มีค่ามากนักแต่เป็นวัสดุที่ดีสำหรับการสร้างกระสุนปืนใหญ่นำวิธีแบบปรับแต่งเอง เหมาะที่สุดสำหรับการสร้างกระสุนปืนใหญ่นำวิธีวิญญาณแบบตายตัวสำหรับการโจมตีระยะไกล เขาพบสิ่งนี้ครึ่งหนึ่งในโกดังในเมืองเทียนไห่ตั้งแต่นั้นมา พวกเขาทั้งหมดก็เข้าสู่กึ่งระนาบของอันเดด ส่วนการปล้นทรัพย์สินและเงินประเภทอื่นๆมีเท่าไหร่ฮัวอีเฮาเองก็ไม่ทราบ อย่างไรก็ตามต่อมาเขาได้เปิดประตูของกษัตริย์โดยตรงในโกดังของเมืองเทียนไห่ หลังจากย้ายแล้วเขาก็แซงทำเป็นบินออกไปจากเมืองเทียนไห่ ตั้งแต่ต้นจนจบตำแหน่งนำทางวิญญาณนอกเมืองเทียนไห่ไม่ได้ทำการโจมตีใดๆเลยการปล้นเมืองเทียนไห่เสร็จสมบูรณ์ หลังจากออกจากเมืองฮัวอีเฮาก็หยุดใกล้กับเมืองเทียนไห่ หากไม่มีเครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับจากที่สูงเขาไม่กลัวที่จะถูกค้นพบ ประตูแห่งความตายเปิดออกและชายที่แข็งแกร่ง200คนของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณนิกายถังก็กลับไประนาบโดยเร็วที่สุด ฮัวอีเฮาไม่ได้กลับไปแต่เขาอยู่ข้างนอกและพบสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบเพื่อซ่อนตัวเอง คราวนี้เขาไม่ได้พาถังอูถงไปด้วยซ้ำ หลังจากพิชิต13เมืองทางตอนใต้อย่างต่อเนื่องพื้นที่ชายทะเลทางตอนใต้ ของอาณาจักรสุริยันจันทราก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายซึ่งก็เพียงพอแล้วในขณะนี้ สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือรอดูว่าการตัดสินของเขาถูกต้องหรือไม่ เมื่อเทียบกับ12เมืองก่อนหน้านี้ เขาสามารถชะลอการดำเนินการกับเมืองเทียนไห่ออกไปได้1วัน จนถึงขณะนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีต่อไปเราต้องดูว่าเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของเราจะบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่ คนคนหนึ่งนอนเงียบๆอยู่ในพุ่มไม้บนภูเขามองดูท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาวรู้สึกสบายใจอย่างอธิบายไม่ถูก สำหรับเขาสิ่งที่หรูหราที่สุดคือการมึนงงโดยไม่คิดอะไรและตอนนี้หายากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีเช่นนี้ ภาพต่างๆปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาฉันและสิ่งต่างๆจากอดีตก็ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่เขาต้องการจำได้น้อยที่สุดคือหวังชิวเอ๋อและความสัมพันธ์ของเขากับตงเอ๋อ แต่มันก็ยังคงปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาอย่างควบคุมไม่ได้ ชิวเอ๋อตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของอู่ถงแล้วหรือยังอู่ถงไม่ได้เป็นเพียงตงเอ๋อ จากเธอฉันสัมผัสได้ถึงเงาของการดำรงอยู่ของคุณถ้าเป็นเช่นนั้นก็เยี่ยมมาก มีผู้หญิงที่สำคัญที่สุดหลายคนในชีวิตของหัวอีเฮาเมื่อตอนที่เขายังเด็กการตายของแม่ของเขาทำให้เจาะเสียใจมาก การได้พบกับหวังตงเอ๋อเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดที่เกิดขึ้น การได้อยู่กับเธอทำให้ฉันค่อยๆลืมความเกลียดชังทำให้จิตใจสงบและบรรลุความสำเร็จในวันนี้ แล้วชิวเอ๋อล่ะ ชิวเอ๋อยังเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของเธอ ชิวเอ๋อสอนตัวเองมากมายตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยยอมรับความรักของเธอแต่เธอก็ให้อย่างเงียบๆเสมอ สัตว์วิญญาณก็มีอารมณ์อ่อนไหวเช่นกันในโลกนี้คนที่ฉันรู้สึกเสียใจมากที่สุดคือชิวเอ๋อ สถานการณ์บนแผ่นดินใหญ่ในอนาคตจะเป็นอย่างไรหัวอีเห้าสับสนเล็กน้อยจริงๆแผนนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้าย หากไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ทั้ง3ประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวจะตกอยู่ในอันตราย อาณาจักรสุริยันจันทราแข็งแกร่งเกินไปในแง่ของการนำทางวิญญาณ เว้นแต่ทั้งประเทศจะถูกทำลาย3ประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวจะถูกผนวกไม่ช้าก็เร็ว หัวอีเฮายังคงจำเหตุการณ์ที่เทือกเขาหมิงโตถูกบุกรุกเป็นครั้งแรกได้อย่างลึกซึ้ง ใครจะคิดว่าจะเป็นการโจมตีทางตะวันตก ด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังและผู้บัญชาการที่ชาญฉลาด กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราจึงเป็นกองทัพที่อยู่ยงคงกระพันบนแผ่นดินใหญ่ ในความเป็นจริงไม่มีพลังใดที่จะปะทะกับพวกมันแบบเผชิญหน้าได้ หากกองกำลังหลักของอาณาจักรสุริยันจันทราไม่พ่ายแพ้ทุกอย่างก็จะไร้ประโยชน์ ปัจจุบัน อาณาจักรสุริยันจันทราไม่มีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณที่สามารถตรวจจับตัวเองได้ แต่หลังจากประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อพิจารณาจากความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีนำทางวิญญาณ อาจใช้เวลาไม่นานก่อนที่พวกเขาจะสามารถพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณเพื่อค้นหาตัวเองได้ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็แค่ชะลอเวลาเท่านั้นชะลอเวลาให้อาณาจักรสุริยันจันทรากวาดล้างไปทั่วทวีป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ความขมขื่นก็ปรากฏบนใบหน้าของหัวอีห้าว ตอนนี้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเทียนหยางที่เคยแสดงร่วมกันเมื่อครั้งที่แล้วแล้ว ผู้ที่มีระดับ 90 เหล่านี้รู้สึกภาคภูมิใจอย่างไม่ต้องสงสัยหากไม่มีทางอื่นจริงๆพวกเขาจะโจมตีเด็กได้อย่างไร เมื่อเขานำอู่ถงออกจากวงล้อมเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อสกัดกั้นเขา ก่อนที่จะไปทะเลน้ำแข็งหัวอีเฮายังคงมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่หลังจากประสบกับทะเลน้ำแข็งตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าระดับ 90 คือระดับ 90 และระดับ 95 ก็คือระดับ 95 ครั้งนั้นในเทือกเขาหมิงโต เมื่อฉันรีบออกไปพร้อมกับอูถง ส่วนใหญ่เป็นเพราะบรรดาผู้ที่มีระดับ 90 และ 95 ไม่ให้ความร่วมมือในการโจมตีพวกเขา มิฉะนั้นจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะจากไป ในอดีตการมีอยู่ของระดับ 99 ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ประเทศหนึ่งหวาดกลัว ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีนำทางวิญญาณประสิทธิภาพการต่อสู้ส่วนบุคคลจึงอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องนี้ปรมาจารย์วิญญาณหลายคนยังไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างน้อยคริลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อาจจะยังไม่มี เมื่อเขาเข้ามาติดต่อกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครั้งแรก ฮัวอีเฮาไม่รู้ว่าทำไมอาณาจักรสุริยันจันทราถึงร่วมมือกับนิกายที่ชั่วร้ายเช่นนี้ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นช่างชั่วร้ายขนาดไหนการดำรงอยู่ของพวกมันจะนำหายนะมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงอย่างแน่นอน และเมื่อพวกเขายึดอำนาจแล้วอาณาจักรสุริยันจันทราจะเป็นอย่างไรในอนาคต เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฮัวอีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น เมื่อเขาสงบสติอารมณ์และคิดได้จริงๆเขาก็ค่อยๆตระหนักว่าเขาดูเหมือนจะมองเห็นบางสิ่งได้ชัดเจน ช่างเป็นอาณาจักรสุริยันจันทราที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในแนวหน้าการรวมพลังของสามอาณาจักรสามารถสร้างปัญหาให้กับจี้จือได้หรือไม่ จี้จือยังเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในหัวใจของฮัวอีห้าว ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่เข้ามาในหัวใจของฮัวอีห้าวและนั่นก็เพียงพอแล้ว ฮัวอีห้าวยังคงจำได้อย่างลึกซึ้งว่าเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นเธอครั้งแรก ต่อมาประสบการณ์การอยู่และตายร่วมกันได้ทิ้งร่องรอยอันลึกซึ้งไว้ในใจของเขา ในเวลานั้นเขาไม่รู้ว่าตงเอ๋อเป็นเด็กผู้หญิงเขาคิดไม่ออกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ถ้าจี้จือเลือกเขาในเวลานั้นและเขาจะอยู่กับจี้จือจริงๆหรือไม่ ฮัวอีเฮาเองก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เมื่อใดก็ตามที่เขานึกถึงจี้จือเขาก็รู้สึกสับสนในใจ เมื่อคิดถึงอนาคตดวงตาของฮัวอีเฮาก็มืดลงเล็กน้อยเขาไม่สามารถมองเห็นอนาคตได้ชัดเจนจริงๆ